มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork ใน Division ทู ยังมีด่านลับๆล่อๆอยู่ด่านหนึ่งปิดปิดเปิดเปิด กำหนดเวลาเห็นบ้างไม่เห็นบ้างณตอนนี้วันนี้นะครับที่ผมทำวิดีโอ เขาจะเปิดให้เล่นแล้ว Kenly College อีกห้าวัน นับเวลากันได้เลยนะครับ ช่วงเวลาที่เขาเปิดอยู่ก็จะเปิดแค่อาทิตย์เดียว ลองไปเล่นกันดูนะครับไหนๆก็เล่น Division แล้วยังมีด่านที่เรายังไม่ได้แวะไป ไม่มีอะไรมากรางวัลเป็น Exotic แน่นอน หนึ่งชิ้น โดยในพื้นที่ Kenly College นั้นจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนก็คือ Kenly Library ห้องสมุด Kenly Metro Station สถานีรถไฟ แล้วก็ Kenly Student Union ก็จะเป็นศูนย์นักศึกษา อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ลองไปเล่นกันดู